เข็นรถมา โดนกูดิมึง
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
เข็นเหนื่อยปะ
จะไปจอดทำเหี้ยอะไรควาย
ใครไปจอดมึงมั่วเปล่า
ยาอ่อนเดี๋ยวกูจะไปบอกพี่เสือไอ้สัตว์เนี่ย
บอกเรื่อง
สันดานเสีย
อะไร
ใครเอารถกูไปจอดหน้าบิ๊กซีไอ้สัตว์
ไม่รู้
เหี้ย
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเกม NT พูดดังไปปะวะต้องพูดเบาๆหน่อยเพราะว่าผมมาเปิดคลิปคนเดียวคือเรื่องมันมีอยู่ว่า วันนี้ผมจะมาทำแผนการอะไรก็คือที่ผมจะบอกว่าผมจะมาขโมยรถไอ้ปาล์มนะครับผมนะเราอยู่ในช่องของมันผมจะแกล้งมันในคลิปนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ส้นตีนอะไรนักรถเสร็จชอบมาขิงรถผมก็คือผมจะบอกก่อนว่ารถผมอะมันเสียนะครับผมนะเหมือนว่าไฟมันเกินแล้วไฟมันแบบมันร้อนเกินขนาดรถมันเสร็จไงมันก็มาขิงผมเอ้ยรถมึงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้รถมึงดีตายห่านี่สัตว์แต่วันนี้กูขโมยแม่งไปแดกน้ำท่อมดูซิว่าแม่งจะทำยังไงปฏิกิริยาจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราเริ่มแผนการขโมยรถแม่งไปแดกน้ำท่อมกันเลยเริ่ม let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าบ้าน พี่เสือสอดไลฟ์อยู่ คนเต็มหน้าบ้านเลยพี่เสือเดี๋ยวต้องเตรียมกับพี่เสือก่อนนะเสือ คือผมทำคลิปแกล้งไอ้ปาล์ม
อ่า
ผมจะขโมยรถมันไปข้างนอกไปกินน้ำกระท่อมแหละพูดตรงๆเลยมันเดี๋ยวมันถามพี่แน่ถ้าสมมุติว่ามันมาถามถึงเรื่องรถมันพี่ก็บอกว่าเอ้ยใครเอาไปซื้อของซื้ออะไรเปล่าแต่มันก็คงเอามาคืนแหละพี่บอกงี้นะ
โอเค
แล้วมันอยู่ไหน
ไม่รู้ข้างในห้องมั้ง
เออได้เดี๋ยวไปแอบดูมัน
นั่งทำงานอยู่
ผมขโมยพี่ไม่ต้องบอกนะว่าผมเอาไป
เออโอเคเดี๋ยวพี่แบบ
บอกว่าคนอื่นเอาไป
พี่ก็นั่งไลฟ์นี่แหละให้มันถามมันก็ไม่ตอบ
โอเค ได้ มึงอยู่นี่อ่ะ เอ๊ะนั่งโง่เลยนะมึงเดี๋ยวมึงโดนวันนี้มึงโดนกูแน่ นี่เราเป็นฟอร์มทำงานเดี๋ยวกูตบนะไปฮะทุกคนเริ่มเลยแล้วกัน รถมันอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นี่ไอ้คันดำที่มันขิงนะขิงหนานี่เป็นไงล่ะโดนมือกูดิไป ติดไหมเนี่ยมีไฟมีแบตไหมเนี่ย ไม่ได้อยู่ไป ออกไหนวะ ถอยกันไปฮะทุกคน ถอยกันออกทางไหนวะ อุ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ <laughs> ติด เห็นไหมเนี่ยติดเนี่ย หาทางออกกัน เฮ้ยแกล้งคนนี่มัน ยากเย็นกับกูจริงๆว่ะ นี่ มันจะเห็นปะวะ ไม่เห็นหรอกไปรีบไป โอ้โอ้ เฮ้ยทางนี้ออกได้ทางนี้ออกได้ ไป ทุกคนขอโทษด้วยครับมันมืดนิดหน่อย คนดูจะมองเห็นปะวะมันมืดแล้วด้วยวะ มันต้องทำตอนคืนนะเว้ยทุกคนเพราะว่าถ้าตอนเช้าแม่งรู้แน่ว่าใครเอารถมันไป มันเป็นคนตรวจสอบรถมันตลอดนะ ไปฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปเลยหาแดกน้ำท่อมดีกว่าไป ทุกคนเกิดปัญหาแล้ววะ ตอนนี้รถแบตหมดดูหลอดแบตดิขี่ยังไม่ถึงไหนเลยพ้นหน้าบ้านมันนิดเดียวแบตหมด เอาไงดีวะเดี๋ยว หาที่หาทางก่อน ต้องจอดคุยกับคนดูนี่แหละมันไม่ไหวจริงๆว่ะดูแบตดิไปไม่ได้อะมันไปถึงไม่ได้อะ เอาไงดีวะเดี๋ยวหาที่ก่อน ต้องคุยกับคนดู อ่ะ เราจอดบิ๊กซีก่อนแล้วกัน แม่งเอ้ย บิ๊กซีอะ หมดหลอดเลยอะขี่ไปไหนไม่ได้เลยเบ็ดบิดไม่ออกเลยดูดิ เอาไงดีวะทุกคน แม่งเอ้ยจะแกล้งคนเนี่ยทำร้ายคนไม่ขึ้นหรอวะกูเนี่ยแม่งเอ้ยเอาไงดีวะ ดูดิ เอางี้ไหม จอดแม่งไว้นี่แหละให้ไอ้มารับเดี๋ยวโทรให้ไอ้มารับเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อนโทรให้ไอ้มารับ ฮัลโหลไอ้ ฮัลโหลอยู่ไหนอะ มึงยังไม่ได้ออกไปบ้านนู้นใช่ไหม มึงมารับกูหน่อยดิหน้าบิ๊กซีกลัวรถออกมาแล้วรถมันแบตหมด รถไอ้ปาล์ม กูแกล้งมันกูทำคลิปแกล้งมันแล้วแบตมันหมดว่ะไอ้สวยซับสวยซ้อนจัดเลยมารับกูหน่อยดิ เดี๋ยวกูรอหน้าบิ๊กซีโอเคทุกคน ไว้ ว่ากันฮะไปฮะ โอเคครับทุกคนระหว่างรอไอ้มารับนะครับผมก็คิดอะไรออกคือว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้มีกล้องแต่ว่าสงสารรถมันหน่อยก็เอาไปจอดไว้ตรงข้างหน้าบิ๊กซีแล้วกันก็จอดไว้เนี่ยทั้งคืนนะทุกคนใครโชคดีก็มาเอาไปเด้อแต่ว่าไปปั๊มกุญแจใหม่แล้วกันกูว่าทิ้งไว้นี่แหละรอไอ้มารับเดี๋ยวเข็นไปตรงนู้นก่อนเพราะว่าตรงนู้นมันมีกล้องสงสารมันจอดรถมันอย่างงี้มันน่าเกลียดไปว่ะ <laughs> ไปฮะทุกคนเดี๋ยวเข็นไปทิ้งไว้นี่เด้อคืนนึง ก็มันมาถามผมกูว่าบอกไม่รู้หรอกเว้ย แล้วก็ให้มันมาเอาไปเองแล้วกัน นี่เข็นไว้นี่เลยนี่จอดไว้กับพวกพี่ๆเขาเดือดแก๊ง ตั้งกันโอ้รถแม่งโคตรหนักเลยอะ ใจอยู่นี่ อยู่นี่นะดำพ่อมึงชอบขิงกูมึงก็นอนนี่แล้วกันไม่ว่ากูแกล้งแล้วกูเอาสุดด้วยไว้เจอกันนะดำแต่รอไอ้มารับนะครับ นี่จอดนี่นะเห็นนะ ไว้นี่ทั้งคืนอ่ะแล้วผมก็จะไปกินน้ำท่อมละ เรามาดูปฏิกิริยาพรุ่งนี้มันจะว่ายังไงทั้งที่ รถมันหายไปโอเคครับผมก็อายคนเป็นเหมือนกันเนี่ยนะเดินพูดอยู่หน้าบิ๊กซีคนเดียวโอเคครับทุกคนเดี๋ยวจอดไว้นี่แหละไว้เจอกันฮะบ๊ายบาย
มานี่ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเสือกมานี่เลย
ไปไหน
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูจะไปฟ้องรุ่นใหญ่ก่อน รอแป๊บนึงไอ้สัส
มึงจะไปไหน
ขอเคลียร์ ไม่ต้องเสือกหรอก
เฮ้ยมึงงอนเหรอมึงงอนเหรอ ฮะมึงงอนเหรอ
กูถามว่าถ้าไอ้ควายแล้วถ้ามันโดนเอาไปไอ้โง่
มันจะเอาไปได้ไง มันไม่มีกุญแจ
พี่
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่
ทำไม
เอารถไปจอดหน้าบิ๊กซี
รถใคร
รถผม
ตอนเนี้ยนะ
ไม่มันไปจอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไอ้ควายเนี่ย
อ๋อ รถคันไหน
ด่ายหน่อยรถไฟฟ้าแล้วแบตหมดกูต้องเข็นมาไอ้สัส
โห
ด่ายหน่อยดิด่ายหน่อย
ยังงงอยู่รถหายไปอยู่หน้าบิ๊กซี
มันไม่ได้หายผมไปเข็นมามันมีคนมาเข็นให้นี่
แล้วใครไปเก็บมา
ก็ผมไปเข็นมาจากหน้าบ้าน
เอาไอ้เจมันเอารถเขาไปเอารถเขาไปล่ะ
เดี๋ยวมันถามพี่แน่ถ้าสมมุติว่ามันมาถามถึงเรื่องรถมันพี่ก็บอกว่าเอ้ยใครเอาไปซื้อของซื้ออะไรเปล่าแต่มันก็คงเอามาคืนแหละพี่บอกงี้นะ
โอเคโอเค
ไอ้เป็นยาอ่อนไอ้เหี้ยที่ด่าดิขอคำเดียวขอคำเดียวด่าหน่อย
แล้วใครเอาไป ใครเอาไป
ก็ไอ้เหี้ยนี่แหละ
รู้ได้ไง
ก็เขาบอกไอ้ที่ไปจอดได้บิ๊กซี
ใครบอกใครบอกมึง
แม่มึงมั้ง
แล้วใครบอกมึง
ไอ้ควาย เอาไปจอดแต่เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนรถตัวเองพังแล้วมายืมของคนอื่นเลยพอยืมไปก็ทำอย่างเงี้ยควาย
ตะมวนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ตะมวนกับเขาเป็นอ๋อ
เสือ มึงเอาดีๆดิกูวันนี้อยู่เว้ย
เจอคันแดงไหมล่ะ
มึงแบบ ฮะ
เจอคันแดงไหมไม่ต้องหลอกรถไม่มีแบตไม่อยากแข่งด้วย
ไม่ใช่ไอ้ควาย มึงรถมึงพังมึงก็เตรียมตัวมั้งกูให้ยืมก็บุญแค่ไหนแหละ
กูไม่ได้ยืมครับกูขับไปเฉยๆอ่ะกูพูดตรงๆเลยคือมึงกูกวนส้นตีนมึงเอาง่ายๆเลย
ปัญญาอ่อนไอ้ควายไปกันตุ๊ด ไปกันตุ๊ดกูป่ะไปกันตุ๊ดกูป่ะ
กูไม่ไป
ไปกันตุ๊ดกูป่ะ ไปกัน
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมึงดูดิมึงดูดิเฮ้ยดูกันนะคนดูนะ
ไป ควายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยให้ยืมแล้วเป็นอย่างนี้ที่หลังมึงไม่ต้องยืมหรอก
ดูนะมันทำสันดานอย่างเงี้ย สันดานเสียๆอย่างเงี้ยอย่าไปคบกับมันดูมันทำร้ายของผู้คนอื่นเขา
ปัญญาอ่อน เหี้ย ที่มึงไปจอดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงตรงนั้นนะไอ้สัส มึงไปจอดทำไม
ก็มันเป็นที่จอดก็มัน มึงอย่ามาใกล้
มึงไปจอดทำไมเหี้ยอะไรบ้าไอ้ควายนี่อ่ะมึงไม่ต้องขับหรอกเชื่อเถอะรถมึงพังมึงก็ช่างโคตรมึงอะ
กูไม่ขับอยู่แล้วกูไม่ขับอยู่แล้ว
ปัญญาอ่อนไอ้ควาย แล้วมึงเอาไปทำเหี้ยอะไร
กูขับเล่นเฉยเนี่ยแบตหมดกูจอดทิ้งไม่ใช่รถกู
ยาวอ่อนเหี้ย
กูก็พูดง่ายๆอย่างนี้แหละเพราะมันไม่ใช่รถกูไง ถ้าเป็นรถกูกูก็พยายามเข็นเข้ามาบ้านเพื่อที่ชาร์จ
กูแบบ ไอ้จับมึงมาคุยกับน้องมึงดิ มึงมานี่ดิไอ้เหี้ย เล่าไปไหน เอาด้วยไอ้เหี้ยได้ดูพี่เองทำดิ มันเอารถพี่ไปจอดมัน
อ๋อเมื่อคืน
เออด่าดิ ด่า
ด่าพี่มีเสียงดิ
เออเนี่ยอันนี้น้องมึงยังรู้เรื่องเลย คำนึง
ไอ้สันดาน
ด่าไม่อยากด่า
แล้วรถมึงเป็นอะไรไม่ขับรถมึง
ชาร์จแบตอยู่
แล้วมึงก็เอารถกูไปมึงก็เอามาคืนก็ได้
ก็กูขี้เกียจเข็น
มึงนี่แบบใช้ไม่ได้นะพูดจริงนะแบบ เรื่องมึงขับได้ยัง
ขับได้แล้ว
อ่ะกูขอเหตุผลดิทำไมถึงเอารถกูไปทำงั้นกูขอเหตุผลอย่าทำหน้ามึงทำหน้ามึงกูตบทีนึง
อะไร รถมึงแบตหมด
แล้วมึงไม่เอากลับมา
กูขี้เกียจเข็น
ไปเอาไปทีนึงไอ้สัตว์
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตด้วยไม่รู้จะโทรบอกใครกูเลยโทรบอกไอ้
ปัญญาอ่อน
อ้าวกูอีกแล้ว กูไม่ได้เอาไป กูไม่ได้เอาไป
กูอยากให้มึงด่ามันลุมด่ามันดิ
เจมส์ไปของเขาไปทำไม
น่ะเห็นไหมนะกูคนดีผี
พี่เสือด่าดิ
ด่าอะไร เดี๋ยวจะพุ่ม
คืออะไร
เดี๋ยวด่า
คืออะไรวะ
ไอ้เรื่องจับทุ่ม
ทำไม
มันเกิดจากว่าวานนี้ไอ้ตีมันบอกว่านั่งกินหมูกระทะกัน
อืม
นั่งกินหมูกระทะกันไอ้ตีบอกว่าไอ้ป้ามาชอบไปด่าไอ้เสือแบบเหมือนว่าเขาไม่ใช่พี่เลยอะแล้วทีเนี้ยผมก็เลยบอกว่าผมอะ จะพูดตอนว่าเอ้ยพี่อารมณ์ดีๆเล่นได้ แล้วเหมือนเมื่อวานผมไปอ่ะที่ผมไปถามหาพี่อ่ะพี่เครียดอยู่แล้วกูไม่อยากเล่นผมก็เลยนั่งมาบอกโอ้โหไอ้เหี้ยถ้าตอนนี้กูไม่กล้าเล่นหรอกว่ะเขาจับกูทุ่มแน่เขาเอาดัมเบลทุ่มกูแน่ เออนั่นแหละเลยประมาณนี้แหละไปตายไปเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับมึงไม่ต้องเสือก ไม่ได้เกี่ยวกับมึงกูเล่าให้พี่เสือฟัง
คือหลังมึงนี่
คนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปเขาใหญ่กันมึงไม่ต้องไป
เออดี
มึงไม่ต้องไปไอ้สัตว์
แหมแหม
ควาย
เก่งจำหลับ
ทำมึงไป ไปแล้วเจมส์เมื่อที่หลังมึงอย่าไปทำอีกนะ
อะไรอีก
อย่าไปทำอีกอย่าไปทำอีกกูขอร้องเลย
เออกูรู้แล้วนะ
เลิกทำอีกไอ้เหี้ยมันไม่ได้แบบทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นเลยทำอะไรอย่างนั้นนะเขาจะรังคนดูจะรังเกียจมึง
มึง จะลัง
คนดูจะเกลียดมึง
โอ้ย หมอบด้วย
แก่แล้วยังจะแว้นนะ ไอ้เหี้ยคนแก่ แก่ยังอยากจะแว้นอีกไอ้เหี้ย ยาว
เฮ้ยคันดำไม่ได้ฝุ่นหรอก อันนี้คือแบบธรรมดาเนี่ยประหยัดไฟแล้ว อุ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวไม่มีลูก แรงแรงแรง
อันนี้รถส่งซอสเหรอ
ใช่ อย่าทำสีอย่าทำลายเสือลายอะไรเลย
ยาว เท่แหละมันก็เท่ในเวพี่แหละ เอาเลย อะไรอีก เฮ้ย เกลียดมึงว่ะเกลียดมึงจริงๆนะเนี่ยทีหลังอย่าทำห้ามทำเด็ดขาด
ครับพี่
อย่าทำอะไรอย่างนี้เด็ดขาด
ครับ
มันแบบ เหมาะ
โอ้ยมึงแพมมันโอ้ย
มันไม่เหมาะมันไม่คู่มันไม่ควร
เดี๋ยวกูเดี๋ยวทีหลังกูจะไม่ทิ้งหน้าเซเว่นไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงไปเอาเองนะพัทยานะกูทิ้งไว้ที่นู่นน่ะ
เพื่อ
มึงว่าทำไมมึงทำไม
เหี้ยอะไร ควาย
เอาดูดิเออดูดิทุกคนเอาดูมันเอาชอบทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ไป ไกลกูไอ้เหี้ยร้อนเลย
ควายเหมือนกูอยากถ่ายมึงตายหาเลยเหี้ย
อารมณ์ ไอ้เหี้ยอารมณ์ฉุนเฉียว
เหลืองมึง
หยอดแตก